เหรียญ1บาทปี 2542 เหรียญนี้ คุณรู้ไหมครับว่า ลูกค้าร้านปาหนันนะครับมาขายหน้าร้านปาหนันแบบสดๆร้อนๆเมื่อกี้นี่เองนะครับแล้วคุณรู้ไหมครับว่าเหรียญนี้นะครับผมซื้อมาจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วนะครับซื้อมาไม่ได้แพงหรอกครับแต่เหรียญนี้ไม่แน่นะครับอาจจะเป็นเหรียญที่มีมูลค่าหลักล้านในอนาคตเลยทีเดียวนะครับสำหรับเหรียญ1บาทปี 2542 นะครับนี่คือเรื่องราวเรื่องใหม่เรื่องแปลกใหม่เลยนะครับใครมีแบบนี้ต้องดูนะต้องดูให้จบนะดูไม่จบอย่าเพิ่งเสนอขายมานะครับ แต่ คุณอยากจะมีครับมีค่ะก็ได้มันเป็นสิทธิ์ของคุณนะครับนะก็ไม่ว่ากันนะผมไม่ว่ากันนะอยากมีครับมีค่ะนะคิดซะว่าจองคิวไว้ก่อนก็ได้นะจองคิวไว้ก่อนแล้วคุณรู้ไหมว่าเหรียญนี้ นะ ผมบอกเลยนะผมซื้อมาไม่แพงหรอกนะผมซื้อมาไม่แพงหรอกนะผม เน้นซื้อมาเพื่อที่จะเอามาลุ้นเผื่อรวยนะครับสำหรับนะใครที่มีเหรียญที่ผมประกาศรับซื้อนะครับสามารถติดต่อหาผมได้ทุกช่องทางนะครับตามนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ปาหนันนะครับ Facebook ปาหนัน Line แอดปาหนัน888นะครับโทรศัพท์ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องโทรมาหรอกนะครับ <laughs> เพราะว่านะครับส่วนสุดท้ายนะครับผมก็จะให้คุณส่งภาพมาประเมินราคาอยู่ดีครับเพราะว่านะถ้าเกิดเราไม่เห็นภาพนะเราไม่เห็นภาพนะไม่เห็นของมันประเมินราคาไม่ได้นะครับ
ก่อนจะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน ช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
นะก่อนอื่นนะครับนะผมขอพูดเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญนี้ก่อนนะครับสำหรับเหรียญ1บาทปี 2542 ที่ผมได้มาเหรียญนี้นะครับทำไมผมถึงกล้าซื้อมานะเราก็จะให้ข้อมูลเบื้องต้นก่อนละกันโดยอ้างหนังสือเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับนะเหรียญนี้นะหนังสือเล่มนี้นะครับนะโดยเปิดไปดูนะครับเหรียญปี 2542 นะครับเพราะว่าเหรียญปี 2542 นั้นเป็นเหรียญรุ่นเก่าที่มีการทำมาโดยเป็นนะบล็อกที่เป็นนะครับเป็นรุ่นที่แบบว่าแม่เหล็กดูดไม่ติดอ่ะเป็นรุ่นเก่าเนี่ยที่เป็นหัวเล็กแบบเก่านะครับ สำหรับ เหรียญ1บาทปี 2542 นั้น นะ1บาทปี 2542 นั้นคู่มือบอกไว้ว่านะครับขนาด 20 มิลนะน้ำหนักประมาณ 3.4 กรัม 3.4 กรัมนะครับน้ำหนักนะครับแล้วก็มีข้อมูลจำนวนการผลิตบอกว่าผลิตถึง 224,389,000 เหรียญสภาพสวยๆกิ๊บๆนะเขาว่ากันว่าเล่นกันเหรียญหนึ่งประมาณนะ40 บาทซึ่งราคาบางทีก็จะต้องนะอยู่ที่การตกลงกันนะแล้วรู้ไหมว่านะเหรียญนี้นะผมซื้อมานะลุ้นล้านทำไมถึงเรียกว่าลุ้นล้านนะคือต้องบอกเลยว่านะเหรียญนี้นะ เหรียญนี้มีความเป็นไปได้สูงที่จะเป็นเหรียญหายากนะเหรียญหายากแล้วนะผมยอมเสี่ยงนะถ้าสุดท้ายแล้วนะเหรียญนี้นะจะไม่ใช่เหรียญหายากอะไรก็คิดซะว่านะผมก็จะยอมนะเสียตังค์ฟรีๆซื้อมานะเพราะว่าก็ไม่ได้ซื้อมาแพงเท่าไหร่หรอกนะเหรียญนี้นะฮะซื้อร้อยขายล้านโอ้โหนะฮะฟังแล้วไม่มีใครอยากคบเลยนะเหรียญนี้นะเป็นเหรียญที่เรียกได้ว่าเป็นเหรียญซื้อร้อยขายล้าน โหดจังนะซื้อร้อยขายล้านนะครับสำหรับเหรียญนี้ปกติอย่างที่บอกอ่ะเหรียญน่ะนะ1 บาทเนี่ยน้ำหนักจะ 3.4 กรัม แต่ผมให้ดูว่าเหรียญนี้น้ำหนักเท่าไหร่ ปกติ 3.4 กรัมนะครับถ้าใครดูคลิปนี้ก็คงจะบอกนะแล้วก็พูดกับผมว่าเฮ้ย นะปลอมหรือเปล่านะนั่นแหละนะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจครับเหรียญนี้เป็นสภาพที่ค่อนข้างสวยน้ำหนักอยู่ที่ 1.6 กรัม 1.6 กรัม นะน้ำหนักหายไปเป็นครึ่ง น้ำหนักหายไปเป็นครึ่งหนึ่งเลยนะครึ่งหนึ่งเลยนะแต่เหรียญนี้ความไม่ธรรมดาของเหรียญนี้นะ ผมเจออะไรรู้ไหม ผมเจอเหรียญ1 บาทที่ นะบางมากครับ บางบางบางจนแทบมองไม่ออกบางจนไม่รู้ว่าบางอะไรได้ขนาดนี้น่ะมาตัดเล่นหรือเปล่าคุณดูขอบคุณเห็นขอบไหมฮะ ขอบนั้นนะครับไม่มีร่องรอยการตัดครับการใช้เครื่องมือที่ทันสมัยที่ตัดได้บางขนาดนี้นะบางครึ่งต่อครึ่งของเหรียญเนี่ยต้องใช้ นะแผ่นต้องใช้เลื่อยตัดที่เล็กมากเล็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 ก ร้านเล็กมากถึงจะได้สม่ำเสมอกันได้ขนาดนี้นะครับเป็นเหรียญ1 บาทที่บางมากและอีกฝั่งหนึ่ง เป็นแบบนี้ครับ เป็นเหรียญที่มีการปั๊มหน้าเดียว นะฮะปั๊มหน้าเดียวครับนะหลายคนว่าเฮ้ยปั๊มหน้าเดียวมันตัดมาเนี่ยมันก็ปลอมได้สิใช่ครับมันปลอมได้เพราะอย่างนี้ไงผมถึงบอกว่าเหรียญนี้ผมซื้อมาเพื่อที่จะมาลุ้นนะเพื่อฟุกนะอย่างน้อยผมว่านะถ้า นะดูแล้วมันแท้นะ ก็คงไม่ต่ำกว่าหมื่นอ่ะเพราะว่านะเป็นเหรียญหน้าเดียวเป็นเหรียญหน้าเดียวแล้วนะหลายคนบอกเฮ้ยเหรียญหน้าเดียวเนี่ยถ้าเกิดตัดหน้าเดียวก็ปลอมได้คือผมบอกเลยว่าเหรียญเนี่ยตรงตามนะจะเรียกว่าตรงตามตำราก็ไม่ได้นะตำราไม่ได้บันทึกไว้แต่ตรงตามข้อมูลนะเหรียญหน้าเดียวที่มีการสอนการดูมานะนั่นหมายความว่าเหรียญนี้อาจจะเป็นเหรียญที่มีการผลิตผิดพลาด ตั้งแต่ นะตั้งแต่กระบวนการการผลิตตั้งแต่แรก มีการปั๊มหน้าเดียวนะมีการปั๊มหน้าเดียวแล้วเหรียญหน้าเดียวเนี่ยเขาดูกันยังไงเหรอนะเหรียญหน้าเดียวนะครับนะเหรียญหน้าเดียวถ้าเวลาเขาดูนะครับนะเขาดูอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนะถ้า ปลอมมามันจะต้องมีรอยขูดรอยตัดรอยฝนรอยอะไรประมาณนี้นะแต่ถ้าเป็นเหรียญหน้าเดียวแท้ วิธีการดูเหรียญหน้าเดียวก็คือผิวเหรียญจะย่นย่นครับ ผิวเหรียญจะย่นๆเหมือนหนังมนุษย์อ่ะเหมือนหนังคนอ่ะเวลาส่องเข้าไปก็จะเป็นนะฮะเป็นตะปุ่มตะป่ำเป็นคลื่นเล็กๆน้อยๆนะผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเนาะ นะต้องบางทีก็ต้องส่องแล้วอธิบายนะตามหลักตามตำราเหรียญนี้ตรงตามไม่ใช่ตำราดิตำราไหนสอนนะตรงตามทุกอย่างคือนะเหรียญจะไม่มีการฝนให้เรียบแต่ว่าผิวนี่จะเหมือนหนังมนุษย์คือจะขรุขระนะเวลาดูมันดูง่ายมากเวลาคนที่ทำปลอมอ่ะมันทำแบบนี้ไม่ได้ นะมีหนำซ้ำเหรียญนี้นะ เนี่ยเจ้าของนี่คือไม่ใช่นักสะสมนะเป็นคนธรรมดานะเขาอาจจะได้แปลกๆมาตั้งนานมาแล้วครับเพราะว่าผมดูจากการนะดูจากผิวดูจากขอบดูอะไรต่างๆเนี่ยนะสิ่งที่ผมเห็นชัดเจนก็คือนะมีการนะมีคราบสนิมก็คือเป็นแบบนี้มาค่อนข้างที่จะนานแล้วแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะจะเห็นเงาของวัดพระแก้วนะจะเห็นรอยของวัดพระแก้วเนี่ย <laughs> เฮ้ยเป็นเหรียญใหม่ที่นะตรงตามตำราแต่ก็ไม่เคยเจอมาก่อนนะเพราะฉะนั้นนะเหรียญนี้อย่างที่บอกว่าเหรียญนี้นะครับอาจจะมีความเป็นไปได้ที่จะเป็นเหรียญที่ฟลุกนาทีนี้ นะอาจจะมีโอกาสรวยเลยนะอาจจะมีโอกาสรวยได้นะผมอาจจะสามารถรวยได้ด้วยเหรียญนี้หรือเปล่านะก็เราต้องมาลุ้นกันแล้วแหละว่าจะได้หรือไม่ได้แต่ที่แน่ๆใครมีแบบเนี้ยลองติดต่อผมมาได้ก่อนเลยนะติดต่อมาได้เรามาคุยกันก่อนผมอยากรู้ว่าเราจะเจอแบบนี้กันกี่เหรียญนะครับเพราะว่าตามขอบตามอะไรนี่คือตรงตามเหรียญหน้าเดียวทุกอย่างเลยนะตรงตามเหรียญหน้าเดียวที่ผมเคยศึกษามาตลอดเลยนะฮะนะ นี่แหละนะครับเนี่ยเหรียญหน้าเดียวเหรียญหน้าเดียวเหรียญหน้าเดียวที่ไม่ใช่หน้าเดียวธรรมดาเหรียญหน้าเดียวที่บางบางบางกว่าปกติมาก นะ โอเคนะครับนะหลายคนคงจะนะเริ่มเข้าใจเนาะคงจะเข้าใจนะผมก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากมายเยอะแยะอะไรซ้ำซากอะไรอย่างนี้เนาะไม่ต้องคงจะเข้าใจนะถ้าคุณมีตามที่ผมนะรับซื้อเนี่ยก็บอกแล้วนะคุณก็สามารถติดต่อเข้ามานะครับทุกช่องทางที่ผมแจ้งไว้เนาะ Facebook ปาหนันส่งภาพมาดูก่อนนะถ้าเกิดอะไรที่ต้องดูด้านหัวด้านก้อยก็ถ่ายเป็นวิดีโอมาก็ได้ส่งภาพมาดู Facebook ปาหนัน Line @ปาหนัน888 นะครับร้านของเรานั้นเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ